จากสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายครับครูหมวกแดงปันยิ้มขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและถ้าเกิดทุกท่านนะครับที่กำลังติดอยู่ที่บ้านหรือว่าไม่สามารถออกจากบ้านได้เมื่อได้ยินอากาศยานไม่ว่าจะเป็นฮอจากกองทัพบกหรือฮอจากกองทัพอากาศรวมถึงโดรนเมื่อได้ยินเสียงแล้วนะครับให้ทุกท่านนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือสามารถทำสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือนั่นก็คือใช้ผ้าหรือสิ่งอุปกรณ์ใดก็ได้ที่สามารถสะท้อนแสงหรือเห็นได้ง่ายจากอากาศยานนะครับทำเป็นเครื่องหมาย S O S หรือใช้กระจกของท่านครับกระจกสองหน้าเราเนี่ยแหละครับส่องไปที่อากาศยานเพื่อให้เขาได้เห็นว่าตัวท่านนั้นอยู่ที่ใดนะครับจะได้ช่วยเหลือทุกท่านได้และถ้าเกิดในเวลากลางคืนเมื่อท่านได้เห็นอากาศยานหรือแสงจากโดรนนะครับที่อยู่บนท้องฟ้านะครับสามารถใช้ไฟฉายนะครับส่องไปที่อากาศยานนั้นๆนะครับขอให้มั่นใจนะครับว่าทหารทุกเหล่าทัพพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนทุกโอกาสและที่สำคัญอยากให้ทุกท่านนะครับมีกำลังใจรวมถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับช่วยกันส่งแรงใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและภาคเหนือที่กำลังเจออุทกภัยในขณะนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็ปลอดภัยผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันทุกคนคือคนไทยช่วยกันส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายด้วยครับ วี อาร์ ไทย